ว้าวว้าวว้าว วิว เอ่อผมอยู่ที่วัดพระพุทธบาทตากผ้าเนี่ยครับ ก็อยู่เอ่อบนเขา ตรงเนี้ยนะเอ่อพระธาตุสี่คูบา สวัสดีครับผมสวัสดีทุกๆท่านครับสวัสดีท่านผู้ชมและก็ผู้ที่ติดตามในส่วนของช่องหน้าวัดอสังหาครับผม วันนี้ผมได้มีโอกาสเข้ามาในเมืองอ่าพิกัดนั้นอยู่ที่ตำบลประตูป่าอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับผมอ่าลักษณะบ้านที่เห็นก็จะเป็นบ้านในส่วนของทรงปั้นหยาเนาะด้านบนก็จะเป็นกระเบื้อง ซี แพ็ค อ่าวัสดุที่เลือกใช้เป็นวัสดุเกรด เอ ทั้งหมดเลยครับผมแล้วก็ ทางเข้านะฮะห้าเมตรสี่สิบ ภายในโครงการ จะสร้างบ้านเพียงแค่สิบหกหลังเท่านั้นครับผมในเนื้อที่ทั้งหมดสี่ไร่ครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นถนนลาดยางก็สามารถออกไปถนนเส้นหลักได้เลย การเดินทางไม่ไกลครับสะดวกสบายมากๆเลยนี่ลักษณะบ้านก็เป็นบ้านชั้นเดียวประกอบไปด้วยสามห้องนอนสองห้องน้ำและหนึ่งห้องครัวครับผม บ้านหลังนี้เนื้อที่ทั้งหมดหกสิบตารางวาครับผม สวยๆวัสดุเลือกใช้อย่างดีเลย แล้วก็ภายในก็มีการติดมุ้งลวดแล้วครับผม แล้วก็ตรงนี้มาชมในส่วนของชายคาที่จอดรถหน่อย เป็นโครงเหล็กครับผมเห็นไหมแล้วก็เป็นเมทัลชีต โอ้สวยงามเลยแล้วตรงนี้ก็มีสนามหญ้า อ่าส่วน ต้นไม้ตรงนี้ที่เห็นเนี่ยนะฮะเป็นไทรเกาหลี อ่าก็พอสูงขึ้นมาเราก็สามารถตัดแต่งกิ่งได้เนาะ นี่สวยงามครับผม อ่าเดี๋ยวเราเข้ามาชมในส่วนของภายในบ้านกัน อ่ากระเบื้องที่ใช้ตรงนี้นะฮะ นอกชานตรงนี้ก็เป็นกระเบื้อง สี่สิบคูณสี่สิบ แล้วก็ด้านในเป็นกระเบื้องแกรนิโต้ หกสิบคูณหกสิบ โอ้สวยงามเลยครับความสูงจากพื้น ถึงด้านบนเนี่ยสองเมตรเก้าสิบครับผมแล้วก็เป็นฝ้าหลุมแล้วก็มีไฟซาลาเปาด้านบนสองหลอดเห็นไหมครับ อ่านี่ก็จะประมาณนี้ นี่มีการติดตั้ง มุ้งลวดนะครับ อ่าเป็นประตูบานสไลด์ เดี๋ยวเราเข้ามาชมในส่วนของห้องนอนใหญ่ ซ้ายมือจะเป็นห้องนอนใหญ่หนึ่งห้อง อ่าห้องนอนใหญ่หกเมตรคูณสามเมตรห้าสิบครับผม นี่สามเมตรห้าสิบ หกเมตรมานี่เลยครับ แล้วในส่วนของห้องใหญ่เนี่ยก็จะมีห้องน้ำในตัว สวยงามครับ ส่วนห้องน้ำเมตรสี่สิบคูณสองเมตรยี่สิบครับผม แล้วก็มีการติดตั้ง shower แล้วนะครับเรียบร้อย ส่วนตรงนี้ เครื่องทำน้ำอุ่นอ่าเดี๋ยวเขาก็ต้องมาติดตั้งให้เราเนี่ยนะฮะ แล้วก็มีการติดตั้งมุ้งลวดแล้วเรียบร้อย แล้วก็กระเบื้องจากพื้นสังเกตดูนะครับถึงฝ้า ปูกระเบื้องสุดเลย ก็ง่ายในการทำความสะอาดแล้วก็ไม่เป็นเชื้อราเนาะ ถึงห้องน้ำเนี่ยจะสกปรกเนี่ยเราก็ทำความสะอาดง่ายนะครับ นี่เห็นไหม แล้วก็ชักโครกแล้วก็ อ่างล้างหน้าอ่าก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นในส่วนของห้องนอนห้องใหญ่ ด้านบนก็มีไฟซาลาเปาพร้อมฝ้าฉาบเรียบครับผม อ่าทีนี้พอถัดมาเรามาดูห้องนอนห้องที่สอง ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับ ห้องนอนห้องที่สอง สามคูณสี่เมตรครับผม สามเมตร สี่เมตรมานี่เลยครับ แล้วก็หน้าต่างทุกบาน ติดตั้งมุ้งลวดแล้วนะครับเรียบร้อย ด้านบนเป็นฝ้าฉาบเรียบพร้อมไฟซาลาเปาครับผม แล้วก็ผ่านมาเรามาชมในส่วนของห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวม เมตรยี่สิบคูณสองเมตรเจ็ดสิบครับผม เมตรยี่สิบ สองเมตรเจ็ดสิบจากด้านในมานี่เลยนะครับสองเมตรเจ็ดสิบ ติดตั้ง shower นะครับแล้วก็เหลือในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นนะ ที่ยังไม่ได้ติดตั้งตรงนี้ก็ติดตั้ง มุ้งลวดแล้วเรียบร้อยเห็นไหมครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นห้องน้ำรวมถัดมาเรามาชมในส่วนของห้องนอนห้องที่สาม ห้องนอนห้องที่สาม สี่เมตรคูณสามเมตรสิบครับผม สามเมตรสิบ สี่เมตรมานี่เลยครับสี่เมตร นี่ แล้วก็ติดตั้ง มุ้งลวดแล้วนะครับเรียบร้อย เห็นไหม เอ่อหน้าต่างจะเป็นหน้าต่างบานสไลด์นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ตรงนี้จะเป็นถนนนะ อ่าแล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็เป็นสวนลำไยเงียบสงบส่วนตัวครับผม อ่าไม่วุ่นวายแล้วก็เดินทางสะดวกเลยทีนี้เรามาชมในส่วนของห้องครัว ห้องครัวเมตรเก้าสิบคูณสามเมตรแปดสิบครับผม เมตรเก้าสิบมานี่นะฮะ สามเมตรแปดสิบมานี่เลยครับ อันนี้เป็นบริเวณห้องครัว แล้วก็ ก่อพร้อมขึ้นมาแล้วก็มีซิงค์ล้างจานส่วนด้านล่างเป็นห้องเก็บของนะแล้วก็มีการปูกระเบื้องด้วยนะเห็นไหม อ่าอย่างบางที่บางทีเขาก็ไม่ปูกระเบื้องให้เรานะทีนี้เรามาชมในส่วนของหลังบ้าน นี่หลังบ้านสังเกตดู มีการเทปูนรอบบ้านเลยนะฮะสามารถเดินรอบบ้านได้เลย นี่เป็นไงครับ โอ้แล้วก็มีการติดตั้งเครื่องอ่าปั๊มน้ำอันนี้จะเป็นถังเก็บกักน้ำนะครับส่วนเครื่องปั๊มน้ำเนี่ยเขายังไม่ได้เอามานะ อ่า นี่ก็จะประมาณนี้ นี่เดินรอบบ้านได้เลยนะครับ โอ้สวยสดงดงาม แล้วตรงนี้ก็เป็นหญ้าเห็นไหม อ่าส่วนบางหลังเนี่ยบางทีอ่าเขายังไม่ได้ปูหญ้าเนื่องจากว่าถ้าปูแล้วเนี่ยคือช่วงนี้ฝนมันฝนมันตกชุกแล้วหญ้ามันขึ้นเร็วมากอ่าอย่างบางหลังเนี่ยอ่าพอมีการซื้อปุ๊บเขาก็จะมีการปูหญ้าให้อ่าลักษณะนี้นะฮะเอ่อย้ำเนื้อที่อีกครั้งหนึ่งเนื้อที่ทั้งหมดหกสิบตารางวาบ้านนั้นประกอบไปด้วยสามห้องนอนสองห้องน้ำและหนึ่งห้องครัวครับผมนี่ อ่ากู้กู้บ้านเงินเหลือนะฮะเรียนเชิญเลย อ่าราคาหนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น อ่าแต่ราคาประเมินอยู่ที่สองล้านหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นในส่วนของถนนเข้าโครงการนะฮะ ภายในเอ่อเนื้อที่ทั้งหมดสี่ไร่ แล้ว มีการสร้างบ้านนะฮะทั้งหมดสิบหกหลัง เนี่ยนะครับก็ไล่มาเลยเนี่ยที่วางไม้ไว้เนี่ยนะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนี้ถ้าเกิดว่าผมหันหลัง เข้าบ้านนะฮะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ย อ่าก็จะเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้ นี่ฝั่งนี้นะครับ อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผม อ่าสนใจชมบ้านนัดล่วงหน้าครับผมเบอร์โทรเบอร์เดิมศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด หก หก สาม สี่ครับผม ไปแล้วครับ